Digital Banking กับ Bank ต่างกันยังไงอะเหรอ จริงๆคำว่า Bank เนี่ยสำหรับผมนะขนาดผมเป็น banker เองเนี่ยผมยังรู้สึกมันน่าเบื่อเลย คือ Bank เนี่ยมันเป็นfinancial company ขนาดใหญ่ที่มีสเกล รองรับสำหรับฐานลูกค้าสูง แต่เขาไม่ใช่เทคโนโลยี company ซึ่งมันมีทำให้ flexible มันต่ำ พอ flexible ต่ำหรือความยืดหยุ่นมันต่ำเนี่ยมันก็ยากที่จะรองรับการก้าวกระโดดของเทคโนโลยีในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา ต้องอย่าลืมว่า ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโลกเนี่ยมันหมุนไวมากนะเรามองว่าตอนนี้ในยุคตอนนี้มันเป็นยุคของคน Gen Y ใช่ไหมช่วงยุคของคน Gen Y เนี่ยเขาจะเกิดพร้อมกับเทคโนโลยีเลย ซึ่งความคาดหวังเขาสูงมาก เขาจะไม่มีมานั่งรอแล้วว่าเฮ้ย เช็คจะต้องรอเคลียร์อีกประมาณ วันหนึ่งข้างหน้าหรือ 2 วันข้างหน้า หรือเขาจะต้องเดินทางไปธนาคารไปต่อคิวยาวๆ ตากฝนหรือฝ่ารถติดมากมายเนี่ยเพื่อที่จะไปโอนเงินต่างประเทศมันไม่มีอีกแล้วนะครับในรูปแบบของแบงก์ดังนั้นเนี่ย digital banking เนี่ยมันก็เลยเข้ามาอุดช่องโหว่ตรงนี้นะเราจะมองเห็นถึงการเติบโตในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เราจะเห็นนวัตกรรมใหญ่ๆ อย่างแอปพลิเคชันที่ผมพูดได้เลยว่าเป็นแอปพลิเคชัน 3 ตัวใหญ่ของโลกที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือFacebook จะมี Instagram แล้วก็มี WhatsApp ซึ่งจริงๆเนี่ย3กลุ่มนี้เนี่ยมันมีปริมาณคนใช้เนี่ยกว่าครึ่งค่อนโลกก็คือประมาณ 3.3 พันล้านคน ลองคิดดูว่าสเกลตรงนี้เนี่ยอันนี้ผมยังไม่นับถึงพวกแอปพลิเคชันต่างๆ ที่คนใช้กันอย่างพวกกลุ่ม Uber Booking.com พวกนี้ยังไม่ได้พูดถึงนะครับ เราพูดถึง Socialmedia ตัวหนึ่งที่คนไทยชอบใช้หรือว่ายอดฮิตเลยละกันก็คือ Line เราจะเห็นว่า Line เนี่ยจริงๆตอนนี้มันมีคนปริมาณใช้เนี่ยอย่างปีที่แล้วในช่วงปี 19 เนี่ยมีคนใช้ถึง 40 ล้านคน ซึ่ง 40 ล้านคนเนี่ยมันก็ประมาณ 70% ของ population ของคนไทยทั้งประเทศละ เราลองนึกภาพดูนะว่าธนาคารต่างๆในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า สีชมพู สีเขียวอะไรก็ตามเนี่ยรวมตัวกันเนี่ยยังเข้าถึงลูกค้าถึง 70% ของ population คนไทยในประเทศไม่ได้เลย ถามว่า Digital Banking มันมาอุดช่องโหว่ของความล้าสมัยของแบงก์ยังไงใช่ไหมในทุกๆยุคทุกสมัยเนี่ยอันนี้ในความคิดของผมนะคือจริงๆมันมีโอกาสของมันเสมอ โลกมันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ แล้วมันก็จะมีโอกาสแล้วก็ pattern ใหม่ๆ ซึ่งถ้าคนที่มองเห็น pattern นั้นก่อนเนี่ยก็จะเป็นคนที่ได้เปรียบ อันนี้ผมนึกย้อนไปสมัยที่ผมยังเด็กแล้วกันนะ ประมาณช่วงปี 1980 ส่วน1980 ถึงปี 1990 ในช่วง 10 ปีเนี่ยตรงนี้จะเป็นยุคของนายทุน ใครมีทุนมาก ใครเป็นผู้ผลิต ใครมีที่ดิน ใครมี location สวยๆ พวกนี้โกยไปเลย ยังไงก็รวยทำไปนะ ในยุคนั้นเป็นยุคสมัยผมเด็กๆ คราวนี้เนี่ยพอประมาณช่วงปี 1990 จนถึงปี 2000 ยุคนั้นก็จะมี device ที่ขึ้นมาใหม่บนโลกก็คือคอมพิวเตอร์ จะสังเกตว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้ามาบทบาทพร้อมกับตัว Microsoft ตัวหนึ่งก็คือ Microsoft Office ซึ่งเป็นกลยุทธ์หรือเป็นการริเริ่มใหม่ของบิลเกตซึ่งทำให้บิลเกตเนี่ยตอนนี้ร่ำรวยไปเลยมหาศาลนะครับ อันนั้นเป็นช่วงยุคของปีพันนั้นนะ คราวนี้พอปี 2000 จนถึงปี 2010 เนี่ย อันนี้มันเป็นโลกของอินเทอร์เน็ตละ จะเห็นว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันย่อโลกจากใหญ่ๆนะให้มันเล็ก ทำให้นักธุรกิจ เบอร์ใหม่ทำให้คนที่มีความคิดใหม่ๆเนี่ยที่ไม่มีสิทธิ์ที่เขาจะไปสู้กับคนที่มีเงินทุนนาๆหรือคนที่มี location ดีๆเนี่ยให้มีโอกาสหน้าร้านของตัวเอง บริษัทของตัวเองหรือ Service Provider ต่างๆเนี่ยในโลกของอินเทอร์เน็ตหรือว่าโลกของไซเบอร์จะมีเว็บไซต์ขึ้นมาใหม่มากมาย และทำให้โลกเนี่ยมันแคบลง คราวนี้ปี 2010 จนถึง 2020 ที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้ผมถือว่าเป็นยุคของแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีทับซ้อนบนโลกอินเทอร์เน็ตอีกทีหนึ่ง การสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตทำให้นวัตกรรมทุกอย่างเนี่ยสำเร็จได้ในแค่เพียงในบนมือถือเลยบนในนิ้วเดียว คราวนี้เนี่ยบนมือถือเนี่ยในยุคนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คนที่ผลิต device อย่าง Apple หรืออย่าง Samsung หรืออย่าง Huawei พวกนี้ที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าร่ำรวยไปนะ มันไม่ใช่แค่นั้น คนที่ผลิตแอปพลิเคชันพวกนั้นต่างหากเราจะสังเกตว่าเมื่อกี้ผมพูดถึง Socialmedia ดังๆ ใช่ไหมอย่าง Facebook อย่าง Instagram WhatsApp จริงๆ เรายังมี WeChat ในประเทศจีนนะ แอปพลิเคชันดังๆ ผมยกตัวอย่างอย่าง Uber Uber เนี่ยจะสังเกตว่าเขาเนี่ยกลุ่มตลาดทั่วโลกเลยนะเขาไม่มีแท็กซี่เป็นของตัวเอง ไม่มีอู่ซ่อมรถ ไม่มีคนขับนะแต่เขาโกยเงินนะปีหนึ่งนะในช่วงปี 19 ที่ผ่านมาเนี่ยเขาโกยได้ถึง 14.8 ล้าน US ดอลลาร์ทำไม มันมากไปกว่าคนที่ขับแท็กซี่ตลอดทั้งปีแบบ non-stop อีกนะ จริงไหม คราวนี้ลองพูดอีกตัวหนึ่งอย่าง Booking.com ถ้า Booking.com เนี่ยจริงๆเนี่ยนะเขาไม่มีโรงแรม เขาไม่มีบริการรถเช่า เขาไม่มีบริการท่องเที่ยว แต่ Booking.com เนี่ยฟันเงินเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยก็คือตกมา 4,500 ล้านบาท ซึ่งจริงๆมันมากไปกว่าเจ้าของโรงแรมจริงๆ ที่มีเจ้าของโรงแรมที่มันมีโรงแรมเป็น 10 10 แห่งอีกอะถูกไหมอันนี้คือความสำเร็จของแอปพลิเคชัน Digital Banking จะมาเปลี่ยนบทบาท Bank ยังไงอะเหรอ ถ้านึกย้อนกลับไปสมัยก่อนนะ CEO ของ Bank เนี่ยเขาจะพยายามเน้นให้มีสาขาเยอะๆ ให้มี location ดีๆ แต่ในปัจจุบันเนี่ยบอกให้ปิดเรียบเลยทำไม เราลองมานึกภาพดูอย่างแบรนด์ใหญ่ๆ อย่าง Topshop นะ Topman ใน UK เนี่ยจริงๆเขามีกว่า 400 สาขาเลยนะในทั่วประเทศ แล้วก็ในช่วงภาวะโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นบททดสอบทำให้ทุกอย่างเนี่ยธุรกรรมมันมาอยู่ในโลกของออนไลน์แทน สาขาไม่จำเป็นต้องมีละ เขาไล่ค่อยๆทยอยปิดสาขา คนงานกว่า 13,000 คนเนี่ยเขาเนี่ยตกงาน แต่ในภาพกลับกันธุรกิจของเขาเนี่ย สร้าง volume ให้ขึ้นอีกประมาณ 40%หรือประมาณ 550 ล้าน อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น คราวนี้ Digital Banking เนี่ยนะ มันก็กลายเป็นสิ่งที่รองรับในของคนยุคปัจจุบันหรือคน Gen Y และตั้งแต่ช่วงอายุมา 18-35 ปี ตรงนี้เนี่ยคือ Bank ไม่ต้องมีสาขามากมาย ทุกอย่างสำเร็จเป็นเหมือนสูตรสำเร็จเลยในแอปพลิเคชัน คือคุณสามารถทำธุรกรรมธนาคารได้ทุกอย่างจากที่บ้านบนมือถือเลยนะ ไม่ว่าจะเปิดบัญชีธนาคาร โอนเงินในประเทศ โอนเงินต่างประเทศซื้อขาย Forex ทำ overdraft หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยรวมไปถึงปิดบัญชีธนาคารเนี่ยทำได้จากมือถือเลย แล้วก็ที่บ้านไม่ต้องมีอะไรแบบสมัยเก่าอีกแล้ว อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ผมมองภาพของ Socialmedia นะที่เขาประเมินว่าตัวที่ใช้ตัวแอปพลิเคชันดังๆเนี่ย3ตัวอย่าง Instagram อย่าง Facebook แล้วก็อย่าง WhatsApp เนี่ยที่มันมีคนใช้ถึง 3.3 พันล้านคนบนโลกเนี่ยนะคราวนี้เนี่ยเราย่อส่วนลงมาประมาณ 1,000 ล้านคนที่เขาใช้ในส่วนนี้เนี่ยพวกนี้เป็นพวก non-bank คำว่า non-bank ที่นี้ก็คือเขาไม่มีธนาคารนะเขาอยากมีนะครับเพราะว่าไม่ว่าคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลเวลไหนก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะคนรวยคนจนเนี่ยเขาอยากจะมีธนาคาร แต่ว่าคนเหล่านี้เนี่ยพอไปเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยธนาคารกลับเลือกที่จะปฏิเสธคนเหล่านี้ นั่นอาจจะมาจากเรื่องของว่าดูแล้วประเมินแล้วคนเหล่านี้ไม่ทำกำไรให้กับ Bank หรือไปติดข้อจำกัดใด ๆ ก็ตาม ไม่ว่าเรื่องของเกณฑ์ criteria Bank หรือว่าข้อจำกัดที่มันเป็นเรื่องของกฎหมาย ซึ่งเป็นจริงเป็นเรื่องน่าเบื่อนะทำให้ในเรื่องของ volume หรือว่าเรื่องของ business เนี่ยมันเล่นแล้วมันไม่สนุก นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น คราวนี้เราลองนึกดูว่าปริมาณคนเหล่านั้นนะจริง ๆ เขาก็ต้องใช้เงินนะสมมุติว่าเราไปกู้เงินในระบบ ปกติเนี่ย rate เงินกู้เนี่ยแต่เป็นใน global นะครับผมพูดในยุโรปแล้วก็ในเอเชียนะมันอยู่ที่ range ประมาณ 5 ถึง 7 ถึง 8%ประมาณนี้ ถามว่ามันสูงไหมมันก็อยู่ใน range ของธนาคารสากลนี่คือต่อปี แต่ว่าพวกคน non-bank เนี่ยก็ต้องไปกู้เงินนะนอกระบบเนี่ยมากถึง 20-25%มันไม่ใช่ต่อปีนะมันคือต่อเดือนเลย อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น คราวนี้เนี่ยถ้า Digital Banking เนี่ยสามารถมาอุดช่องโหว่ตรงนี้ของความล้าสมัยของ Bank ได้เนี่ยคือคนกลุ่มนี้หรือฐานลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยเขาจะสามารถเปิดบัญชีธนาคารได้จากบนมือถือเลย ขีดจำกัดในเรื่องของประเทศจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป คุณสามารถเปิดบัญชีได้จากมือถือ คุณอาจจะเปิดบัญชีจากอิตาลีแต่คุณไปเปิดบัญชีที่เยอรมันได้ หรืออะไรก็ตาม การโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ยทำได้ผ่านนิ้ว จากโอนเงินจากไทยไปจีน จากจีนไปอเมริกา จากอเมริกาไปบราซิล แล้ววนกลับมาอังกฤษ ตรงนี้ไม่มีปัญหาเลย Digital Banking เนี่ยนะครับมันเป็น Bank ที่อาจจะเป็น provider ของ Bank อีกทีหนึ่ง ซึ่ง Bank จริง ๆ ที่เป็น Bank full system เนี่ยเขาจะเป็น back end ทำหน้าที่เหมือนเรียกว่าโรงไฟฟ้าแล้วกันนะ จริงๆก็คือเป็น provider ที่เขาจะจัดสรรบางส่วนทำสิ่งที่น่าเบื่อไป เช่น รายงานปปง report HMRC report FinCEN ในอเมริกา เรื่องของธุรกรรม หรือเรื่องของ money laundering อะไรก็ตาม นั่นคือสิ่งที่ Bank จะต้องทำดูแล cost การเก็บเงินหนักๆ เยอะแยะ แต่จริงๆเนี่ย digital banking จะทำในสิ่งที่สนุกกว่า เช่นเรื่องของการโอนเงิน เรื่องของการซื้อขาย forex หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นธุรกรรมที่ make money และสนุกแล้วก็เข้าถึงลูกค้าได้มากกว่า ซึ่งจริงๆมันได้เปรียบมากๆเลยนะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แนวโน้มที่เกิดขึ้นในอนาคตนะเหรอเมื่อกี้ผมพูดถึงคำว่า Social Network ใช่ไหม Social Network เนี่ยจริงๆมันเกิดขึ้นมาไม่ถึง 15 ปีนะบนโลกใบนี้แต่ว่ามันกลุ่มฐานลูกค้าเนี่ยมันมากกว่าครึ่งค่อนโลกแล้วอย่างที่รู้ๆกัน ในช่วง 15 ปีฐานลูกค้ามากกว่าครึ่งค่อนโลก นั่นหมายถึงความสำเร็จยิ่งใหญ่มากกว่าทุกธนาคารทุกแบรนด์ในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็น Bank of China ไม่ว่าจะเป็น Bank of America หรือว่าจะเป็น Deutsche Bank ในเยอรมัน พวกนี้เนี่ยเทียบไม่ติดเลย คราวนี้ถ้าเราเอาคำว่า Social Network เนี่ยมารวมกับ Digital Banking เนี่ยมันจะกลายเป็น Social Banking ซึ่งจริงๆเนี่ยถามว่ามันมีคนเคยคิดตรงนี้มาแล้วนะ คือในแนวความคิดของเขาเนี่ยคือเขาแค่แชทอย่างเดียวเลยแชทหากันมันแชทผ่านไลน์อะไรเงี้ยมันแชทผ่าน Facebook แล้วก็สามารถชำระเงินกันได้เลยในแชทโดยที่ไม่ต้องมี Bank ตรงนี้เขาจะใช้ตัว Digitalcurrency เราเรียกว่า Libra นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็มีข้ออุปสรรคอยู่ซึ่งตอนนี้ยังไม่ผ่านเกณฑ์แล้วก็คิดว่าคงจะล้มไปแล้วนั่นหมายถึงการต่อสู้ระหว่างเกณฑ์กฎของ Gen X กับ Gen Y ซึ่งมันเป็นการกุมอำนาจเก่าของธนาคารในกลุ่ม Visa หรือกลุ่ม Mastercard ที่เขาครองตลาดมามากมายหลายร้อยปี กับกลุ่มตลาดใหม่ซึ่งมันเป็นการนวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ในโลกของ Gen Y ที่ทำมา bargain กัน นั่นเป็นเพราะว่า ตอนที่ Facebook เนี่ยยื่นไปเนี่ยมันก็มีปัญหา เพราะว่าก็ต้องไปยื่นที่สภาคองเกรสแล้วก็ไปตกที่ FinCEN ไปตกที่ ECB ซึ่งจริงๆเขาพลาดทุกตัวเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาอาจจะชี้แจงในเรื่องของตัวบทกฎหมายว่ายังไม่สามารถครอบคลุมได้ทั้งหมดที่จะมาใช้ Currency แทนตัว Bank นะไม่ว่าจะเป็นกฎหมาย bribery กฎหมายเรื่องของ sanction เรื่อง PEP เรื่อง terrorist financing หรือเรื่องของ money laundering อะไรก็ตามเหล่านี้ คราวนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะตอนนี้มันโลกมันหมุนไวมากดังนั้นถามว่าย่อโลกทั้งใบให้เล็กเหลือแค่มือถือเนี่ยจริงๆมันเป็นคำโบราณไปแล้ว เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามีตัวตัวหนึ่งที่มันเป็นคอมพิวเตอร์อัจฉริยะบนเทคโนโลยีที่ทับซ้อนเป็นเทคโนโลยีอีกทีหนึ่งเราเรียกว่า AI ก็คือตัวเครื่องจักรสมองกลที่ทำงานแทนมนุษย์ได้เลย ในปัจจุบันเนี่ยในหลาย ๆ องค์กรเนี่ยเอามาทำงานในส่วนที่เป็นส่วนที่น่าเบื่อของมนุษย์ที่ต้องทำงานซ้ำๆซากๆแต่ AI ทำงานได้รวดเร็วมากกว่า มีประสิทธิภาพมากกว่า แล้วก็ลดความผิดพลาดได้มากกว่า นั่นแปลว่าองค์กรขนาดใหญ่ไม่จำเป็นต้องใช้คนมากมายอีกแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีสาขามากมายอีกแล้ว มันหมายถึงปริมาณคนตกงานมากมาย ลองนึกภาพสเกลบนโลกใบนี้นะ จริงๆ โลกใบนี้เมื่อสัก 2,000 ปีที่แล้วละกัน มหานครอย่างลอนดอน อย่างนิวยอร์ก อย่างฮ่องกง หรือว่าอย่าง capital หลาย ๆ จุดเนี่ย ปริมาณเขาเท่าเดิม แต่คนมันมากขึ้น นั่นแปลว่าพื้นที่การแย่งชิงบน location หรือบนที่ดินเนี่ย มันแทบจะสู้เขาไม่ได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยในโลกของดิจิทัลในโลกแอปพลิเคชันเนี่ย ตรงนี้ยังเป็นโอกาส แต่ปัจจุบันเนี่ยพัฒนาถึง AI แล้ว ถามว่าถ้าคนที่ไม่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงละกัน มันเป็นเรื่องน่ากลัวมากนะเพราะโลกมันหมุนไวมากๆเลยนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ย คนที่เปลี่ยนแปลงดีกว่า พวกนี้ก็ยังอยู่รอดในตลาดต่อไป พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาด หรือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงกับเทคโนโลยี แต่คนที่ยึดติดกับความสำเร็จเก่าๆ ที่ไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะสาบสูญไปเหมือนพวกเครื่องโทรเลข หรือว่าอย่างฟิล์มถ่ายรูปสมัยก่อน หรือว่าอย่างโทรศัพท์โนเกียที่เขาคิดว่าเขาเป็น king แล้วในตลาดแล้วอยู่ดีก็หายไป อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ถามว่า มันจะ Impact เยอะแค่ไหนกับ Digital Banking แล้วก็ Social Banking ที่มันจะมีเข้ามาในอนาคตหรือไม่เนี่ยที่กำลังต่อสู้กันอยู่ในเรื่องของตัวบทกฎหมายบนโลกใบนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับเราลองนึกภาพถึง Social Network แล้วกัน ถ้า Social Network อย่างที่เราตอนนี้เราค้นหาทุกอย่างจาก Google ใช่ไหมแล้วมันมี Impact หนักขนาดไหนกับบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เนี่ยมันจะเป็นไซส์หรือความรุนแรงที่จะมา Impact กับธนาคารในระบบเก่าเช่นกันในเรื่องของ Digital Banking ที่จะมีบทบาทในตอนนี้นะครับ